สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 กันยายนนะครับ เราก็มาตัดหญ้าขอบบ่อนะครับหญ้าแฝกมั่งหญ้า ต่างๆมั่งนะครับเนี่ย ก็ตัดทำความสะอาดนะครับขอบบ่อ วันนี้ก็ตัดได้2บ่อนะครับ2บ่อ พามาชมนะครับ ที่เราตัดนะครับ ขอบก็จะมีต้นทองหลางนะครับที่แช่ในน้ำนะครับ ที่แช่อยู่ในน้ำจะมีมะพร้าวทองหลางนะครับ ทองหลางก็จะปลูกขยายไป นะครับเพื่อให้มัน มีเห็ด เพราะว่าเห็ดตับเต่าชอบขึ้นครับ ต้นทองหลางเนี่ย แล้วก็เป็นไม้ เขาเรียกไม้พี่เลี้ยงครับหรือว่าเป็น ไม้ที่ สามารถอยู่ในน้ำได้นะครับทนน้ำนะขึ้นที่ชื้นๆแฉะๆได้สบายนะครับไม่เหมือนต้นไม้อื่น ครับก็ตัดทำความสะอาดไป นี่ ครับ ส่วนบ่อที่บ่อใหญ่นะครับบ่อใหญ่ก็ตัดนะ ทำความสะอาดไปบริเวณดอยรอบๆนะครับ ไม่ให้รกนะครับ ทยอยตัดไปเรื่อยๆ ส่วนขอบในก็ปล่อยไว้นะครับเพราะว่ากันดินพัง นะ เพราะน้ำก็จะขึ้นมาอีกนะครับ ปริมาณน้ำฝนก็จะมี เพียงพอนะครับที่เรากักเก็บไว้ ให้ดูนะ สระนี้ก็ลึก6เมตรนะครับ กว้าง15ยาว30นะครับเป็นรูปหอยเชลล์นะ ก็ปล่อยปลาทุกอย่างครับปลาเบญจพรรณ ปลาบึกปลากระโห้ปล่อยหมดนะครับตัวนี้ ปลานิลยี่สกนวลจันทร์ ปลาธรรมชาติ ก็วันนี้ก็พามาให้ชมนะครับ การ ตัดหญ้าขอบสระนะครับ ก็คลิปฝากคลิปดีไว้นะครับ ในโคกหนองนาหนองอีโลครับสวัสดีครับ